ให้ไปเรื่อยแค่นี้แหละ
แล้วครับทีมงานล่ากุ้งครับนำโดยอาจารย์จิ้นโดราเอมอน
เนี่ย ได้เนี่ยหัวแง่เนี่ยเห็นไหม หัวแง่เนี่ยเวียงแห่แล้วงมได้เลย
อาจารย์เป็นไงฮะ
นะ
เที่ยว
เอา
เอาติดแล้ว
ธรรมดาน้ำเข้าเนี่ย ต้องออกนู้น
อาจารย์ทะลุเอาตรงไหนครับ
เนี่ยปลากุ้งอ่ะเย็น
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยมาเล็กเอาให้มา มาล้าน
เราจะเอายังไงต่ออาจารย์ แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยวัน
แรงเท้าวางเย็บแห่แล้วก็ทอดเท้า
โอเค
มีดมีอันเดียว
อ้าวเราครั้งว่าเอามาส่องเล่มเนี่ย
เขาไม่เอาว่ะเงียบแล้ว
เฮ้ยย้ายตีนโพย้ายตีนโพ
เยี่ยมเท้า ไปได้เหรอ เฮ้ย
อะไรอะ
ไอ้เป้ากัดขาเฮียติดอยู่นึบเลย
จริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
เวน
เข้าไหม
นี่ห้อยขึ้นมาเลยนะเนี่ย
เฮ้ยห้อยมาเลยเหรอเฮ้ย
เออ
เราไปป้องกันขา
นั่นกลมล็อกเลยเฮีย
ไหนไหนกุ้งดู
เข้าหัวใจเปล่ากุ้ง
ดู
เฮ้ยดูดปากดูดปากกันดิ
โอ้โห กุ้งแม่น้ำครับ
ดูดปากกันดิผิดอะผิดมันทิมดูดปากเลย ของวันนี้
อันนี้กดหินป่ะ
จับไปกินจับไป
กดหินนะฮะ พ่อน้องสาได้กดหินไปแล้ว
กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่
นี่มันมีอยู่มันมีอยู่
เอาคุยมันไปแห่ทำไมวะ
<laughs>
ไอ้คนนั้นไปไหนอ่ะ
ถ่ายไปแล้ว
แม่กอง กุ้งครับกุ้งสุดยอดไอ้เหี้ยจับตัวเล็กตัวใหญ่ไปเหี้ย
ไป หมายแตกหมายแตก
ไม่มีนะมี
อ๋อยังใหญ่
เพราะว่าเนี่ยขี้เลนมันเยอะไง
ไอ้ทิ้งครับไอ้ทิ้ง
นั่นแหละเอาทุ่งไม้หน่อย
กดยัง นี่อุ้ย
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้โห
ขึ้นยัง
เป็นไงล่ะพี่น้องชาวเล
ว่าแล้วไง
เอ
เฮ้ย
อ
โอ้
เฮ้ย
แน่นอน
ติดป่ะ
กุ้งแม่น้ำครับ
ปู มีปูด้วย
เก็บผักบุ้งก่อน เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ เราจะ เอาตรงนี้ออก หากุ้งกันนะครับ
กูนึกว่าวิ่งกันให้โอ้เชี่ย ต่อนี่ว่า ตัดต่อที่มากเลย
โอ้โหเชื่อตาลนี่ตาลลูกแม่น้ำ
โอ้ยจะไม่ค่อยได้ลงเลย
โน่บ้านอยู่อีสานลูกแม่น้ำ
ไม่ค่อยได้ลงเลย
เฮ้ยมานี่มานี่นี่
ถึงลากไปเลย
ไอ้ฝั่งนู้นไอ้ย่นมาหน่อย
ต้องไปตามโกโรดมาแล้วมั้ง ลูกแม่น้ำ
เนี่ยเราเข้าไม่ถึง น้ำอยู่ ไม่ใช่เอาแต่ไอ้ตรงนี้
แล้วเราล้างที่ก็แจกได้ปะล่ะ อ๋อจะต้องแวะเข้าไปด้านเขานู้นเลย
นี่เป็นไง
ไหนไหน โอ้เด็ดว่ะ
บอกแล้วไง
ยังใหญ่ยังใหญ่ อ้าว
เด็ดเด็ดเด็ด
โอ้ย
ยัด
นี่
ที่มือ
มีเอายามัน
ไหนตัวเล็กอะ ไหนดูของตัวเล็กหน่อย
ป่าเฮียเนี่ย
จับตรงนี้ว่าไง
เฮียหลุดไปแล้ว มือนี่
มือกู มือกู
เฮ้ยไปอยู่นิ่งเลยว่ะ
กุ้งบาบ้ากาม
เปิดนี้ได้เราได้3ตัวเลยนะ
ไล่ก่อนไล่ก่อน
ไอ้คิดไอ้นี่
ไล่ก่อนเฮ้ยต้องห่างเขาฮะเอ้ยต้องห่างเขา
ให้เดมันเดมชอบ
ชอบ แม่ไม่ชอบ
เฮ้ยมีอะไรตัว
มีหลายตัวมีหลายตัว คำให้ดีอ่ะ
มันดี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 
โอ้
ห่างแย่ห่างแย่
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
มันอยู่ใต้แย่โง่
ดูครับสายใหญ่ๆครับจากกดแจ็คกดแจ็ค
จะเต็มแล้วว่ะ
กุ้งเต็มเลย
อย่าว่างั้น
เดี๋ยว ลุกจุงเบอร์ ลืมไปว่าไม่ได้ใส่ชูชีพไอ้สัส
ปลาตะเพียนเป็นทุ่งแต่ตะทั่วต่างนี้ดีเลย
เขาเอาเหล้าที่ไหนมาให้
ไม่รู้ ห้องมากบ โอ้ยินต่อใหญ่เนี่ยนี่ผมได้ล้อมต่อนี่เมื่อกี้แต้ม
ห้องก็ส่องห้อง
อ้ามถ้าไม่อย่างนั้นก็เดี๋ยวผม
เจออะไรบ้างครับ
เมากุ้งนี่แบบผมหิวเราข้าวมา3
ดูมือสิครับ
ขวด
ก็ดีสิ
เจอแล้วครับ เจออะไรบ้างครับ แล้วเจอรวงข้าวแล้วครับ
เจอแล้วครับ
ในลุ่มแม่น้ำบ้านเราจะบ้านเรามีอะไรกินกันบ้างครับ
มีแต่กุ้ง
มีช้างครับ
มีแต่กุ้งครับห้อย
โอเคครับโอเค
เล็ก เล็กในน้ำมีช้างครับ ช้างลอยมา
เอ้าเอี้ยช้างไม่ตายช้างลอยน้ำได้
โก
วันนี้วันหยุดครับช่วงนี้ก็เราในพรานออกล่าครับ เยอะแยะมากมาย เนี่ยครับบรรยากาศ โอ้โอ้โอ้ อะไรวะ สัตว์ พรุ่งนี้ป่วยแน่กู
ปลาไปหมดเลย
ไปกดก็ไม่ได้สู้กูไป
ไปสู้แล้วว่าตัวโลกว่า
ปล่อยหาง
กุ้งต้อง
บ้องนะ โดนพันลำมาบนเดียวกลับบ้านเลย
ตัวเกี้ยวอย่าง
เฮ้ยใจเย็นอย่างนี้ ได้อะมันได้ก็สนุก
<laughs> อะไรนะกูได้เป็นอะไรนะ
อยู่กับบ้านอย่างเดียว
แม่ผมชอบ
แม่ผมชอบ
อยู่กับบ้านอย่างเดียว
พ่อไปก็ไม่ชวนกันเลยพวกนี้โก
เด็ดจัด
เดี๋ยวเราไปหลอกตายสะพาน
เฮ้ยตรงนี้น้ำร้อนว่ะ เฮ้ยตรงนี้น้ำมันร้อนนะ
น้ำอุ่นๆ
ทำไมมันร้อนจังอะ
ป่าวิ่งอ้อมน้ำไม่ไหลไง
เดี๋ยวดูดิ
เนี่ยลอยไปลอยบนดินนะ
ป่าแรกเลยดิ นอน
การเล่นน้ำกันครับ พ่อน้องสา
ตามนะ
เออผมเพิ่งกระโดด
พรุ่งนี้กูว่ากูต้องลางานอีกวันแล้ววะ
โอ้โห
ไปเที่ยวทะเลอยู่ได้
ทะเลทะเลทะเล ทะเล
โอ้สงกรานต์เล่นน้ำกันเว้ย
แรงไงป่ามันโลกเหลว
เฮ้ยเท้า
เฮ้ยมันมึงมาตั้งจังหวัดอ่ะ มันไม่ใช่บ้านพวกเราอ่ะ มันไม่ใช่บ้านพวกเราอ่ะ ใช่ได้แล้วพวกเราทางนั้นเลย
ไอ้พวกนั่งข้างบนนะไม่รู้เรื่องหรอก
นี่ข้องมั้งนี่
พร้อมยัง
ก็มึง โดดเทดิโดดเทดิกินโดด
เอามานะ
เฮ้ยตั้ง กะเพราเจโม่มาส่งมาปะ
สั่งเก็บบุ๊กเหรอ
ข้าวผัดกะเพราเอ้ยหิวจริงนะกูมาตั้งแต่เช้าแล้วมึงทำให้กูกินหน่อย
เดี๋ยวเปลี่ยนกองเปลี่ยน เนี่ยถึงละ
ไปเราไป
โอ้
โอ้
โหเล็กไป
ไม่นี่
ใครก็ได้เก็บภาพให้กูหน่อย
ตรงที่พักศพไง
ใต้แนวเลยนะ
ลึกเหรอ ไม่ลึก เดินอย่างเงี้ย เดินไปที่นี่ กลางป่ากลางเขา บรรยากาศดีครับฝนตก
กินได้ไงล่ะ ร้านแม่งชอบ
นาคเหรอ